ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นิดเดียว ฉันจะตบคุณให้คว่ำต่อหน้าต่อตาคุณมากๆ แล้วก็จิกหัว
ถอยถอยไปทางซ้าย
คุยกับใคร คุยกับใคร คุย
ขณะนี้นะคะ พิมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพระเอกสุดฮอตของวินาทีนี้นะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขาเพราะว่าเขามีคอมเมนต์ถึง พันสามร้อย คอมเมนต์ในช่วงนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณ
สวัสดีครับ
บูมกิตก้อง
นี่คือนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ยังไม่ครบเลย
คอมเมนต์ชม
ด่านี่แหละ
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพิมโดนทำร้ายอย่างแสนสาหัส ร้องไห้ไปเต็มๆสาม อี พี นะคะ ถึงวันนี้พิมจะได้เอาคืนแล้วค่ะ วันนี้พิมจะเอาคืนคุณประพล
เสียสละอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่แบบสวัสดีครับ
อ้าวอันนี้ถ่าย PimNiyom อันนี้ดูหน้าของคนที่ทำร้ายปานตะวันนะคะ
นี่ครับมาดูหน้า คนที่ทำให้บางคนโดนด่าทุกวันนี้คือคนนี้
ใครวะเนี่ย
นี่คือช่อง
ใครวะเนี่ย
นี่คือช่อง PimNiyom อ้าว
นี่ชอบ PimNiyom ให้แต่งลุกลุกแต่งหน้าก่อน อืม
อ่ะสัมภาษณ์ได้ อันนี้อยากถามหน่อยว่าคิดคิดยังไงในการที่ให้พี่
เขาพูดได้ด้วยเหรอ
ร้องไห้สอง อี พี เต็มๆชอบให้พิมร้องไห้
ชอบชอบพิมร้องไห้ ตัวจริงอยากให้ร้องจริงๆ
ก็เลยให้พิมไปร้องในละคร
อืมจะบอกว่าเดี๋ยวให้ลำไยตามไปด่าด้วย
งี้ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างดิเดี๋ยวว่างดิตอนอ่านบทนะ
เนี่ยลำไยมาก
ตอนอ่านบทอะต้องถามพี่แบบว่า มันต้องร้องไห้ติดกันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจร้องไห้ติดกันขนาดไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจ ขนาดเห็นบทยังไม่รู้เลยนะ เพราะว่าไลน์ไปอ่ะเขาจะบอกว่าเฮ้ยพิมพ์แกร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรอวะใช่พี่พี่เป็นคนเขียนมาไง
ตอนนี้เป็นซีนอะไรเป็นซีนอะไร
อันนี้เขาต้องบอกว่า มันเป็นช่วงที่ปานตะวันอ่ะท้องแล้ว ก่อนหน้านี้เราโดนบางคนแบบทำร้ายมากใช่ไหมเราทำแบบทำอาหารรอเอาไว้ แล้วทีเนี้ยเขาก็เอาอาหารของเราไปเททิ้งอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ล่ะค่ะ เราจะได้เทอาหารของเขาบ้าง ใจ
Action
ก็ทำอย่างที่คุณเคยทำกับฉันไง รู้สึกยังไงบ้าง
คัดผิด
ก็ทำอย่างที่คุณเคยทำกับฉันไง รู้สึกยังไงบ้าง
ขออีกทีไหมอยากให้เดินกระแทกไหล่มันไปเลยนะเดินกระแทกไหล่ไปเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ให้คน
กระแทกไหลไปเลย
ให้คนเกลียดบ้างเฮ้ยคนเกลียดพี่เยอะแล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
แล้วมันจะโกรธตรงไหนเนี่ย
Action
ก็ทำอย่างที่คุณเคยทำกับฉันไง รู้สึกยังไงบ้างอะ
ยกเลยยกเลย
ครับคุณเปลี่ยนชุดกันลูกไป เอาทีมพี่บูมพี่บูมหมดแล้วนะ เอามาเอาอะไร
พอดีไม่ค่อยถนัดเล่นไลน์เลยอ่ะรู้สึกแบบไม่เป็นตัวเองใช่พอเล่นไลน์แล้วไม่เป็นตัวเอง
ถ้าเป็นพิมพ์เล่นถ้าเป็นตัวพิมพ์ยังไง
ผมจะรอวันที่คุณโดน หนึ่งพัน คอมเมนต์บ้าง
นี่ผู้กำกับนะคะ
ช่อง PimNiyom ต้อง PimNiyom
พี่การการคนน่ารักของพิมเป็นไงบ้างคะมีอะไรอยากจะบอกผู้ชมบ้างอันนี้ช่องพิมเอง
ก็คืออยากจะบอกว่าพิมพ์เนี่ยเป็นปานตะวันที่ที่ดีที่สุดก็คือในฐานะที่ผู้กำกับนะมันก็เหมือนกับเราแบบอ่า
นี่พูดความจริงหน่อย
พูดความจริงพูดความจริง
ความจริงความจริง
ก็คือว่าก็คือว่าพิมพ์เขาเขาเตรียมพร้อมมาดีนะครับในฐานะผู้กำกับเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นเป็นกุ๊กหรือว่าเป็นเป็นเป็นคนปรุงอาหารอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดมีวัตถุดิบที่ดีเราแทบไม่ต้องแบบปรุงอะไรเยอะเลยอ่ะการทำงานกับพิมพ์เนี่ยทำให้พี่ทำงานง่ายแล้วก็เพราะพิมพ์ทำการบ้านมาแล้วพิมพ์เข้าใจเข้าใจในเรื่องแล้วก็
ค่ะ
สามารถถ่ายทอดความเป็นตัวปานตะวันได้ดีเนื้อออกมา
ไม่แต่ต้องบอกว่าไม่มีพี่กันก็คือปานตะวันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดกล้องแป๊บหนึ่งพูดใหม่ค่ะ
จริงๆ
ก็จริง ก็คือตั้งแต่ถ่ายแล้วอะก็คือว่าแทบจะแบบพอมันเหมือนเหมือนเหมือนเป็นบทมาอย่างนี้ใช่ไหมคือบางทีเราก็ คือบางทีนักแสดงเนี่ยมันต้องแสดงมาจากความเข้าใจจริงๆเราไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรเขาได้ถ้าเกิดเขาไม่ comfortable ที่จะทำการแสดงใช่ไหมแต่พิมพ์เนี่ยคือเขาพร้อมทุกอย่างเพราะว่าเขาเข้าใจเขาทำการแสดงแบบแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยฮะเฮ้ยบางทีบางทีเรายังไม่เห็นภาพตอนเนี้ยแต่พิมพ์มาทำให้พี่เห็นภาพมากขึ้นแล้วพี่แบบเออมันต้องแบบนี้อะไรเงี้ยก็
อืมโหขอบคุณมาก
ก็โอเคหวังว่าจะได้ร่วมงานกับน้องอีก
ไม่คือ โอ้โหหวังมากเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบเรื่องนี้ไม่มีพี่กันปานตะวันก็จะไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะตอนแรกพิมก็แบบเซเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าพี่กันคือใส่ใจมากคือแบบว่าเข้ามาคุยตลอดว่าเออแบบปานตะวันต้องเป็นอย่างนี้เขาคิดแบบนี้เขาเกิดมาเป็นแบบนี้เขามี
ใช่
background ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้บทหนักมากนะคะถ้าเกิดไม่ได้พี่กันเนี่ย
นี่มันละครตลกนะ
ไม่เป็นอะ
เอามานะ ยังไม่มาก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนอื่นแบบว่าหาคนอื่นไม่ใส่ใจ
ตั้งใจตั้งใจ
ไม่ใช่เลยไม่ได้อ่านมา
การทำงานกับพิมพ์เนี่ยทำให้พี่ทำงานง่ายเพราะพิมพ์ทำการบ้านมาทำการบ้านมาทำการบ้านมาแล้ว
ฟ้องฟ้องฟ้องพี่เบล
คุณรักใครไม่เป็นหรอก
อันนี้แค่นี้เหรอ เสร็จละ
ขนาดพ่อคุณเองคุณยังไม่รักเลย
ใจเย็นใจเย็นนี่ซ้อมก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค คุณรักใครไม่เป็นหรอกขนาดพ่อของคุณเองคุณยังไม่รักเลยเด็กคนนี้ไม่จำเป็นต้องมีพ่อแบบคุณออกมาจากชีวิตของฉัน
จะจะเซเหรอ
ปานทำไมเราคุยกันดีๆไม่ได้เหรอ
อย่าเข้ามาออกไป
พี่ก็จะเข้าต่อหนูก็เฟี้ยง
อะไรอ่ะ
เฟี้ยงเลย
คว้างใจกัน
อ๋อ คุณมันร้าย โดนซะบ้าง
พี่โยนมา
โดนเลยเหรออุ้ยมันหนักนะพี่
เออโยนเลย ไม่เป็นไรพิมพ์
ไม่ไม่ไม่
พะวงพะวง
ไม่แล้วพี่เป็นคนปลาเลยไม่แม่นเลยนะ
โอ้เอาแล้วเอาไม่ใช่กูแล้วตรงนี้
ปาน คุยกันดีๆได้ไหม ผมขอปาน
อยู่ดีๆก็กลายเป็นตัวร้าย
พี่เกดขับเป็นน้ำเป็นอ่ะ
ฝนตกแล้ว พอปานตะวันได้เอาคืนฝนก็ตกเลย
ซีนต่อไปเป็นซีนอะไร
ต่อไปนะคะก็จะเอาคืนเขาก็คือเขาจะมาเอาใจเรามานงมานวดเราแล้วก็ฟัดขา
เขาว่าคนท้องอ่ะ ชอบเป็นตะคริวที่ขา คุณเป็นหรือเปล่า
โดนไหมโดนได้พี่มุกไหม
ไม่โดนแต่ว่า หนังสือมันเปียกอะดิ
หมุนตัวรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยโยน
ฮะ
หมุนตัวรอบหนึ่งแล้วค่อยโยน
เออเนี่ยเดินมาแบบเมื่อกี้ข้ามเขาใช่ไหมแล้วก็แบบ full turn
เหนื่อยยัง
ง่วง อันนี้จะเป็นอีกซีนที่เอาคืนเหมือนกันวันนี้รวมฮิตเอาคืน
เริ่มที่ สายขว้าง
อันนี้เบาๆอันนี้เบาๆแค่เดินออกเชิดเชิด
เป็นไงอิ่ม
ใกล้เสร็จแล้วสะใจจังเลย
เออ
สะใจไหมคะพี่เจี๊ยบ
สะใจมากสะใจมาก จริง ๆ แล้วอ่ะเอาละเอาละ
ที่ผ่านมาเขาทำลายเราไว้เยอะไง
ผู้ชายเวลาที่เขาเมาแล้วกลับมาบ้าน ถ้ามีเมียรออยู่ สิ่งที่เขาจะทำก็คือหาที่ระบาย
ทำทำไม
ปาน
ทำทำไม
ปาน
จริงๆเจี๊ยบว่าแค่นี้มันน้อยไปไหมจริงว่ามันน้อยไปไหม
จริงเหรอพี่เจจะทำอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นพี่เจพี่เจจะทำอะไรประมาณ
พี่จะถีบยอดหน้า แต่พี่พิมพ์พิมมาดา เราไปเช็คเทปกันใช่ไหมนางบอกว่าตั้งแต่กดกิ่งหน้าบ้านก็ยอมแล้ว
ไม่เขาก็บอกว่ายอมตั้งแต่เห็นพระเอกอาบน้ำแล้ว
ใช่ คือจริงๆอ่ะเอาในชีวิตจริงนะ ผู้หญิงทุกคนอ่ะอยากให้ผู้ชายมาง้อ
อืม
คือถึงแม้จะอะไรมากมายอ่ะแต่พอแบบกดกิ่งติ้งต่องใจมันมาละ
ใจอ่อนไหมพี่เจี๊ยบ
อ๋อเดี๋ยวพี่พี่พิมมาดาบอกว่าแค่รถมาจอดหน้าบ้านไม่ต้องกดก็ก็ก็ยอมแล้วอะไรเออมันจะเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า
ก็ยอมแล้ว ไม่เราต้องสตรองเพราะว่าปานยอมมาเยอะแล้วไง
ยอมมาเยอะโถสงสารผ่ายผอมเลยนะโอ้ยผอมเลยนะลูก
ไม่พอ ตอมใจ
อันนี้รายการอะไรคะ PimNiyom
ใช่
PimNiyom มาเยี่ยมกองถ่าย
ใช่
มาเลยลูกมาเชิญจ้าพี่บูม
คุยกับอาพรพิมลให้อยู่
ทำงานต่อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าคุณยังไม่ได้ทำดีต่อกัน ลองหันไปมองคนข้างๆ แล้วบอกรักเขาดูนะคะ
ผมรักคุณนะครับ
ฉันก็รักคุณค่ะ
เดี๋ยวต้องลองลองพูดฉันก็รักคุณกับกล้อง
ฉันก็รักคุณ
เอาแบบเอาแบบเมื่อกี้เลยเอาแบบเมื่อกี้เลย
ฉันก็รักคุณค่ะ อันนี้เป็นซีนสุดท้ายของพิมแล้วค่ะ ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้นิดเดียว ฉันจะตบคุณให้คว่ำกันต่อหน้าต่อตาคุณมากๆแล้วก็จิกหัว
ถอยไปทางซ้าย
คุยกับใคร คุยกับใคร
จากกล้องลงมาเลยนะกล้องลงมาเลย
จบด้วยน้ำตาเหมือนเดิมเราก็เป็นคนที่ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมเราก็เป็นคนอ่อนแอ
หมดสีแล้วใช่ไหม
หมดแล้วนี่ดีใจน้ำตาไหลเลยเนี่ย ตอนนี้เราขอไปซับน้ำตาก่อนนะเรารู้สึกว่าเศร้ามากเลยไปแล้วพี่เต้ไป
ไป